ก็มีเกมทายนะครับ เกมทายนะครับ ว่าทีมฟุตบอลเป็นหยังคือมักตีกันพี่สี
เลงเนาะนักเลงเนาะนักเลงเขาตีกันตัวที่ฟุตบอลน่ะ
เพชร เพชร
สำนักมวยตัว
ตอบได้ ก็ละเทือนะครับไปยังทีมฟุตบอลยามเขาเตะบอลเขาคือมักตีกัน
ไม่รู้เลยครับ
เพชร ไปยังทีมฟุตบอลเขาคือตีกัน เป็นเพราะอะไร
ฮะ
ทีมฟุตบอลเวลาเขาลงสนามเตะกัน ทำไมเขาชอบตีกัน เป็นเพราะอะไร
บักกันมันกวนตีนหรือเปล่า มันเลยตีกัน
เพชร เพชรเป็นยังทีมฟุตบอล เขาคือมักตีกัน เป็นเพราะอะไร
ก็ลูกบอลลูกเดียวญาดกันตั้ง22คนเนาะ
<laughs> เพชรนะครับเพชรเพชร
ว่าตีกันจั่งใด
เพชรครับ มีเฉลยครับ มีเฉลย ทำไม ทีมฟุตบอลเขาลงเตะในสนามทำไมเขาชอบตีกัน เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรเลยครับ
ตอบได้ครั้งเดียวครับ
ยาบ่พอเหรอ
ดีด
ดีดมันดีด
มันเป็นยังไงครับ
ทำไมทีมฟุตบอลเขาชอบ
มันดีดมันดีด
เวลาเตะลงสนามละลงสนามเตะเนี่ยทำไมเขาชอบตีกัน
อ๋อ
เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าเหยียบขากันครับ
อ๋อผิดครับตอบอีก
โอ้เฉลยตัวเบงเฉลยไม่ยัง
มันแย่งลูกกันมันแย่งลูกกัน
เออ
ผิดครับเฉลยนะครับ
เจ้าเห็นบอลบุรีรัมย์บ่เห็นบอลบุรีรัมย์บ่บอลบุรีรัมย์อ่ะเบิ่งฉายาเขาถิ่นมวยดังเห็นบ่ไอ้นักมวยไปเตะบอลมันก็ตีกันไปทีนะ
นั่นละนั่นละ ฮ่าฮ่า เอาที่เฉลยนะครับ
อ๋อเฉลยเบิ่งไม่ยัง
มันใส่น้ำมันมวยท่าครับ มันก็เลยอยากตีกันสะดอกว่า เลอะเทอะ มันใส่น้ำมันมวย
เลอะ
จะทำตีกัน ใส่น้ำมันมวยนวดตัวพี่น้องเนาะ จะทำชอบตีกัน ครับ